รับประกันว่าเนื้อที่ผมกินไปมันจะผมจะรอดอ่ะผมไม่รอดเลยไหมเนี่ย เอาละ เผด็จการ เราจะ เรา เราเนี่ยจะต้องลงไปข้างล่างแล้วกัน อยากดูข้างล่างมีอะไรวะเนี่ยอาจจะมีไดมอนด์ก็ได้นะมันลึกขนาดนั้นอ่ะ เออลงไปดีกว่า แล้วผมจะลงไงเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะผมจะมาลงไม่ได้นะผมอะจีเนียสพอ ก็คือการขุดน้ำไอ้ข้างล่างนี้มันไหลลงไปไงล่ะ โอเคนี่ผมก็ genius แล้วสินะเว้ยข้างล่างมันมีไก่อยู่ข้างล่างเนี่ย genius เอ้ยมันมีน้ำเนี่ยนี่เนี่ยที่มีน้ำอยู่ข้างล่างเนี่ยเออไม่เจ็บด้วย เนี่ยอยากรู้ข้างในมีอะไรวะนะมันอาจจะมี สิ่งปลูกสร้างก็ได้โอ้ มันคือก็อะไรนะคริสตัลอะคริสตัลสีม่วงๆเดี๋ยวมันเกิดตรงนี้ได้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้วะเนี่ย โอเค มันคือคริสตัลนะ คริสตัล อืมแต่มันไม่ใช่บล็อกหินนี่หว่าหินที่แข็งๆอะ รูปมันคล้ายๆนะแต่มันคือคริสตัลไอ อืมไม่ใช่คริสตัลสีม่วงๆนะ อืมมันคือคริสเออหินหินที่ครอบคริสตัลอีกทีนะ โอเคผู้ช่วยผู้ช่วยอยากมาผู้ช่วยก็ขึ้นน้ำมาแล้วกันลงน้ำมาก็จะขึ้นน้ำนะผู้จะขึ้นสวรรค์นะ ครับจริงผู้ช่วยช่วยผมขุดด้วยอะไร มาแต่มีอะไรเยอะแยะเลยอ่ะ ใช่ไหมเนี่ย โอ้ยเหล็กแล้วอ่ะ โอ้ยเหล็กเยอะจริง อือหือล่วงเลยเออ มีไหมโอ้ยเหล็กอีกแล้วเหล็กเยอะจังเยอะจัดฉันเลย โอเค ไหลเหล็กมาอีกแล้ว นี่เหล็กก็อีกแล้วเนี่ยโอ้เหล็กเยอะจัง มันคงน่าจะเยอะเลยมั้ง เหล็กสองก้อนนะที่ผมเจอเนี่ยมัน ยังไง มันคือไร้ประโยชน์ไปทีเดียวเลยแต่ก็มันก็ใช้ได้นะเอ้ยผู้ช่วยทำอะไรอ่ะ จืบอืม ไม่มีอะไรใช่ไหม มองอะไรไป หรือว่าหรือว่าผู้ช่วยอ่านอุ้ย มันเหมือนเหมือนลูกหัวใจเลยทุกคนเฮ้ยมันคือลูกหัวใจอ่ะเฮ้ย เรื่องบังเอิญอะเนี่ย ว้าว เรื่องบังเอิญ อืมเรื่องบังเอิญนี่มีอยู่จริงฮะ อืมเออ อะไรวะเนี่ย อาชื่อโอเค ครับอืมโอ้ยเหล็กเยอะโอ้ยเหล็กโคตรเยอะสี่ก้อน สี่ก้อนเลย มาเป็นสี่ก้อนเลยครับอุ้ยไม่ใช่สี่ก้อนอุ้ยเยอะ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  ถ้ำใหญ่มากเลยเฮ้ยผู้ช่วย มันไม่หวือหวาแต่มันหวือหวาที่ถ้ำมันใหญ่อะนะตอนแรกมันคิดมันเป็นถ้ำปลอมมั้ง มันคงไม่ใช่ถ้ำปลอมใหญ่ขนาดนี้นะ อะไรผู้ช่วยโอ้โหมันทำมันมันกว้างเลย
ตัวไฟนะ
มันกว้างกว้างเลยวะเนี่ย มันมันจะมืดอีกแล้วอ่ะผู้ช่วยกลับบ้าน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  กลับบ้านกลับบ้าน ขึ้นหน้าอึ๊บ ไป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 ขึ้นกลับบ้านผมต้องการกลับบ้านด่วนเลยโอ้เหล็กเราเยอะมากเลยเราสามารถสร้างอาวุธที่แข็งแกร่งแข็งแกร่ง และเทียมทาน โอ้ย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  ว่าไง มาทำอะไรพวก เอาละหวังว่าคงไม่เจอโอ้ ผู้ช่วยตาย แล้วผมต้องไปคนเดียวอ่ะ อย่านะผมกลัวอย่าอย่านะ อย่าเข้ามา อย่าเข้าไปจากฉัน อย่าคง อืมเววะว้าเว
แต่ไม่มีแกะ
มันไม่เจอแกะแล้วนะเออ แกะไม่มี ผมว่าน่าจะต้องตามหาบ้านนี่แหละบ้านน่าจะเจอเพราะว่า มันคงน่าจะมีบ้านนี่แหละ อืม ผมน่าจะโชคชะตาผมคงน่าจะขาดแล้วแหละนะ แล้วแล้วผมจำทางบ้านไม่ได้เออนานี่ มีแค่ขวานหนึ่งอันที่มี damage สุดแล้วแหละ นี่บ้านบ้านผมบ้าน This is the บ้าน เอาละเรามาเบิ่งบ้านบ้านของเรา บ้านอันแสนสุข อุ้ยโอ้โหบ้านแสนสุขจริงแสนสุขเกินแสนสุข แสนสุขจริงๆไม่ผมผม ทำไมผมถึง ถึงไม่วิ่ง ไม่วิ่ง ช่วยช่วยผมดี ผมมีหลอดอาหารแค่สามหลอด เอาจริงดิช่วยจะไกวผมตายที่นี่เหรอ เฮ้ย อย่าให้ผมลงไปนะ โอ้โหแม่งสาปีเตอร์ผู้ช่วยวิ่งไปแล้ว อืมใช่ ว่าไงปีเตอร์ ปีเตอร์เหรอ กล้าดียังไง ปีเตอร์เหรอ ไม่อยากอยู่แล้วไม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่แล้วไม่อยากอยู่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 อย่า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  อ้า เอออย่า อย่า น่ากลัวโคตร ไม่ช่วย ผมนึกว่ามันจะตีขึ้นมามันตีไม่ได้ บิน พูดไม่ออก บิดยาง ลูกอมติดคอ ลูกอมติดคอ หุยอะไรวะน่ะสปาคาเนี่ยวะสปาคาคาร น่ากลัวผู้ช่วยช่วยล่อไอ้ตัวนั้นออกไปดีเถอะ ไอ้ตัวนั่น โอ้ย มาเปิดหน้าผมเลย เฮ้ยใจเย็นพวก อย่าห้าวนะเฮ้ย ช่วงนี้อากาศไม่ดีโอ้ย ทำไม ไปเถอะ ไอ้กำตาสนอง กำตาสนอง <laughs> ตายเลยผู้ช่วย โคตรชั่วผม ผมจะรอดไหมเนี่ย อะไรกิน เค เอฟ ซี สักหน่อยแล้วกัน ทุกคนคงจะไว้อะไรผู้ช่วยห้าวิอะนะผู้ช่วยเขาเสียสละให้ผมรอดจากที่นี่ <laughs> เพื่อให้ผมรอดได้เพื่อเอาเหล็กมายะต่อเล่นเลยก็จะมีอุปกรณ์เหล็ก ช่วย ช่วยทำประโยชน์มากเลยนี่คือ ผมขอโทษด้วยนะ แต่มันช่วยไม่ได้จริงๆ ช่วยไม่ได้จริงนะ มันมีอะไรอยู่ข้างๆบ้านปะเนี่ย ข้างๆ เรามี ขวาอันนี้ อันนี้ ไม่มี ไม่มี โอเค ผู้ช่วยหวังว่าจะขอโทษนะ คงไม่เป็นไรใช่ไหมที่ผมปิด อัดหน้าใส่นะ เอาละเอาไม้มาเอาไม้มา เอาเจออืม โอเคเรามีอาวุธเหล็กแล้วอาวุธเหล็ก จืบ อาวุธเหล็ก เรามีฐานอยู่ไม่เหรอเนี่ย เจิบ เจิบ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  รันจริงๆนะเนี่ย เอาล่ะของโคตรเยอะเลย ว่าไงพวกมีตัวอะไรหรือเปล่า เมื่อกี้คนน่ากลัวแมงมุมตัวใหญ่อะใหญ่ใหญ่เกือบเท่าบ้านอะเออมันใหญ่ยิงอะประมาณ สี่บล็อกได้นะมั้งตัวมันเท่าสี่บล็อกอะแล้วแขนยาวมันก็ยาวเกิน มันยาวเกิน ขนลุกเลยนะ ขนลุกเลย ขนลุกเลยนี่ ผู้ช่วยเข้ามาเข้าบ้านเลย บ้านเราเล็กมากอะ ผู้ช่วยเขา ไม่น่าผู้ช่วยอย่ากลัวผมเถอะผม ผู้ช่วยเสียสละ อืมเขาคือผู้กล้าผู้เสียสละ เฮ้ยเรามีอาวุธ อาวุธเหล็กหมดแล้วอ่ะประเด็นเออ ทำไมอาวุธเหล็กมันกากเลยวะนะ เดี๋ยวนะดาบดาบยังยังยัง damage ห้าเฮ้ยผู้ช่วยมาเอาดาบเหล็กไหม เดี๋ยวใส่ในกล่องแล้วกันนะเขาคงไม่ว่าผมนะ ไอตัวมีอะไรวะตัวตัวอะไรวะตัวอะไร ตัวอะไรวะน่ะ ด้วงเหรอ ด้วงเอาล่ะคน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับพร้อมกับตัวอะไรไม่รู้มันคือด้วงป่ะเนี่ยทุกคนดูออกไหม แมงวันเหรอ ถ้าขอจบคลิปนะก็ลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามผมด้วยนะเอาล่ะผมขอไปก่อนนะครับทุกคน ไปก่อนนะครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย